และค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเปเอสเชนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาปลดแอกทำได้ทำลายสถิติใหม่นะครับเขาคือสโมสรตัวแทนจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับสโมสรแรกที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพได้สำเร็จครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกเลยครับการติดปลายนวมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ได้ใจผมแล้วกันนะครับทางด้านของลูกทีมของหลุยส์ เอนริเก้นะครับทำได้ดีมากๆ เอาชนะจุดโทษนะครับทางด้านของนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์พลิกล็อกนี่แหละสีสันของโปรแกรมฟุตบอลนะครับโดนนำก่อน 2-0 ช่วงท้ายเกมกลับมาตีเสมอแล้วก็เอาชนะจุดโทษนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้พวกนายคู่ควรครับสำหรับถ้วยใบนี้นะครับยินดีด้วยครับสำหรับแฟนๆนะเปเอชนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยครับสำหรับ FC สายนักลงทุนทุกท่านนะวันนี้เดี๋ยวแก้มือหน่อยละกันทบต้นทบดอกสำหรับค่ำคืนวันที่ 14 สิงหาคมแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับโปรแกรมก็จะอยู่ใน รายการทางด้านของยูโรปาลีก แล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ขอหยิบยกมา 2 เมนูแล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยแล้วกันครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังนะครับมองหาที่จิ้มดีๆสักที่หนึ่งนะครับการดูแลเอาใจใส่นะครับดูแลอย่างญาติมิตรแน่นอนแล้วก็พิเศษเลยนะครับก้าวขาเข้ามาวันนี้อยู่ในการดูแลของผมนะครับทีเชิ้ตสวยๆแบบนี้นะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านเลือกไซส์ได้เลือกสโมสรได้แล้วกันนะครับแล้วก็มีหน้าจิ้มนะครับแบบที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยนะตัวยูนำหน้าแล้วกันนะโอเคไหมประมาณนี้แล้วกันครับส่วนวันนี้ครับสำหรับ 2 เมนูง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันเมนูแรกครับเราไปดูที่ทางด้านของยูโรปาลีกครับ4ทุ่มตรงเป็นคู่ระหว่างคูพีเอสครับเจอกับทางด้านของลีการ์ดยอดทีมจากฟินแลนด์เจ้าถิ่นครับผู้มาเยือนยอดทีมจากลัตเวียครับเลกแรกเป็นคูพีเอสที่บุกอัดลีการ์ดมาได้กุมความได้เปรียบนะครับแต่บอกเลยครับว่าโปรแกรมค่อนข้างที่จะ ชุลหุกนะครับก็คือว่า 3 วันแข่งที 3 วันแข่งทีแบบนี้ผมรู้สึกว่านักเตะจะล้านะครับแล้ววันนี้รู้สึกว่านะครับถ้าใครได้ดู 90 นาทีนะครับในเลกแรกเนี่ยนะครับรูปเกมค่อนข้างเปิดหน้าแรกกันแบบสุดมันเลยนะครับแต่แค่จบกันไม่คมเองนะครับผมมองว่านะครับถ้าวันนี้นะครับรูปเกมเป็นแบบแท็กติกแบบเดิมเนี่ยวัดกันแท็กติกต่อแท็กติกเนี่ยผมมองว่าวันนี้ครับสำหรับเกมรับช่วงหลังมีรอยรั่วด้วยกันทั้งคู่นะไม่ต้องคิดเยอะเลยไม่ต้องไปเจ้าบ้านไม่ต้องไปทีมเยือนครับให้ลุยที่เพดานนะครับวันนี้นะครับสำหรับ 3 ตุงรวมมีให้เห็นอย่างแน่นอนคูพีเอสเจอกับลีกานั่นเองส่วนอีกหนึ่งเมนูครับเราไปดูที่ทางด้านช่วงดึกเวลา 1:30 เลยแล้วกันครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของ Sporting Braga ยอดทีมจากโปรตุเกสซูเปอร์ลีกที่เปิดรังรับการมาเยือนของด้าน CFR คูนั่นเองนะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับในเลกแรกเป็นทางด้านของบราก้านะครับที่บุกอัด CFR คูยอดทีมจากโรมาเนียไป2-1ครับรวมถึงผลงานนะครับบราก้าผลงานดีมากๆนะครับหลังจากที่เอาชนะ CFR คูณมาได้นะในเกมลีกถล่มทอนเดล่านะครับไปแบบขาดลอยถึง3-0นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับสำหรับบราก้านะครับ CFR คูณอยู่ในฟอร์มที่แย่จริง นะความฟิตก็คิดว่าฟิตน้อยกว่าทางด้านของ Sporting Braga นะครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับสำหรับแกนหลักนะครับเจ้าบ้านอย่างบราก้าขาดแค่เจ้ามูรินโญ่รายเดียวที่เหลือพร้อมลงสนามเต็มระบบมาในระบบ 4-3-3 นะไม่ว่าจะเป็นโรดิโกซาราซาแล้วก็ทางด้านของฟรานเซสโกนะครับนาบาโรและก็มีทางด้านของนะครับแดนน่านะครับอย่างทางด้านโมโคเยปี้ด้วยนะครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับ CFR คูตัวเจ็บเยอะเลยนะบอกเลยว่าสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยนะครับนะเหมือนทีมโรงพยาบาลนะครับนักเตะในเกมรับเนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บเยอะนะครับยังไงวันนี้ครับเชื่อว่าภาษีได้กลับเล่นต่อหน้าแฟนบอลแบบนี้ Sporting Braga นะครับวัดใจประสบการณ์ในเวทียุโรปครับวัดใจที่ Sporting Braga แต่เงื่อนไขเดียว 1 ตุงเจ้า 2 ตุงเจียครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันๆครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ